ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake นะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Resortopia ที่ในที่สุดหนูก็สามารถเล่นบนคอมได้แล้วนะคะทุกคน ตบมือค่ะ แล้วยังไงรู้ไหมคะ หนูสามารถเล่นในแนวนอนได้ค่ะทุกคน ทุกคนคะเห็นรอบข้างไหม background สวยมากนะคะ ในคลิปแรกเนี่ยหนูไม่สามารถเล่นบนคอมได้เลยนะคะ หนูเลยต้องอัดจากแอปบนโทรศัพท์ มันเลยกลายเป็นแบบว่ายาวๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะดูยากนะคะ แต่แบบนี้เรามาดูได้เต็มๆตาเลยทุกคน เกม Resortopia นะคะ หนูบอกไปในคลิปรีวิวลองเล่นแล้วนะคะ ว่าหนูชอบเกมนี้มาก แล้วก็แนะนำอยากให้คนอื่นๆเล่นด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มมีคนที่จะมาสนใจเล่นเกมนี้แล้วนะคะ มีคำถามเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกเคล็ดลับการเล่นนะคะ โอเค ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ทุกคน จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ค่าเงินของเกมนี้คือคุกกี้ น้องคุกกี้ตัวสีเหลืองๆเนี่ยแหละนะคะ คือค่าเงินของเรา แล้วก็ตัวเทียนเนี่ยด้านบนสุดนะคะ เป็นเหมือนกับ เลเวลนะคะ ของโรงแรมของเรานะคะ ว่ามีแบบว่ามีการอัพไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ ส่วนลงมาก็คือเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมนี้ก็จะหายากในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะได้ตาม quest ที่สำเร็จนะคะ ต่อมานะคะเป็นกังหันลมอันนี้คือเป็นเงินเติมนะคะ ที่เราสามารถเติมเข้าไปได้นะคะ แล้วก็เพื่อไปซื้อลูกอมหรือซื้อคุกกี้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ หนูดีใจมากเลยที่หนูสามารถที่จะแบบว่า อัดคลิปลงคอมแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้แบบเต็มๆตาแบบนี้ ทุกคนพื้นหลังสวยมาก ถึงเวลาที่หนูจะบอกทริคในการเล่นนะคะ ตอนนี้หนูมาอยู่ชั้นที่4นะคะ ชั้นที่4แล้วนะคะ คือมันจะตันตรงนี้นะคะ คือที่จริงแล้วมันจะมีแบบว่ากิจกรรมอยู่ชั้น4 แต่ว่าเขาบอกว่า coming soon ก็คือยังไม่มีนะคะ โอเค ข้อ1นะคะ เก็บเงินจากทิป เราไม่ต้องรับอย่างเดียวนะคะ กดคูณ2ดูโฆษณาไปด้วยนะคะ รับเงินจากทิปนะคะ เป็นการรับเงินที่ได้เยอะที่สุด ซึ่งทิปเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะคะ โดยการกดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงบ้านคอร์สเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดอัปเกรดตรงนี้นะคะ ทิปนะคะ อัปเกรดตรงนี้ น้องจะอัปเกรดโดยการใช้ลูกอมนะคะ ซึ่งหนูเนี่ยถือว่าได้ทิปน้อยนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยเก็บลูกอมไว้นะคะ เพื่อจะอัพอะไรตรงนี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ offline income ค่ะ ถ้าสมมติเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เล่นแบบว่าตลอดเวลาอะไรเงี้ย มัน 4-5 ชั่วโมงเข้ามาทีเนี่ย อัพเวลาตามที่ทุกคนเนี่ยต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้หนู 4 ชั่วโมง หนูว่าหนูโอเคแหละ เพราะว่า 4 ชั่วโมงหนูก็อาจจะเข้ามาเล่นอะไรเงี้ย บางทีหนูเล่นชั่วโมงเดียวด้วยซ้ำไปนะคะ มันจะสามารถเก็บเงินแล้วก็กดคูณ2ได้คุกกี้2เท่าเลยนะคะ คือเข้ามาทีก็ได้ทีละคุกกี้ละแสนละแสนละแสนเลยค่ะทุกคนจริงๆแล้วก็ข้อ 3 นะคะ วิธีการหาเทียนที่ได้เยอะที่สุดราคาถูกที่สุดเหมาะกับเราในตอนนี้ที่สุดตอนนี้นะคะ หนูอัปเกรดจนเหลือห้องสุดท้ายคือห้อง 402 นะคะ มันต้องมี เทียน 1,200 นะคะ หนูมีไม่ถึงคือ 1,161 หนูต้องการ 1,200 คือหนูก็คลิกที่นี่นะคะ แล้วก็ get vulnerability นะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็เขาจะบอกนะคะว่าเราต้องการเท่าไหร่ถึงจะอัพตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ กดลงไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะแนะนำว่า อัพอันนี้นะ คุณจะได้เนี่ยอันเนี้ยบวก 5 เลย แต่ราคาแค่แสนเดียวเองนะคะ แต่นี่หนูยังไม่มีเงิน แต่ธรรมดาหนูจะมีเงินอยู่แล้วประมาณ 2-3 แสน เพื่อที่จะหาเทียนนะคะ มาเก็บไว้นะคะ อันเนี้ยคือคำแนะนำเลยที่จะเป็นการหาเทียนได้เร็วที่สุดนะคะ ทุกคนเชื่อหนูนะคะ ข้อ 4 ค่ะ นี่ดูโฆษณาจากน้องหนูตัวนี้นะคะ เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ได้ไปเลยค่ะ 32,000 ดีมากนะทุกคน อย่าลืมกดดูตลอดเวลานะคะ ได้มาแล้วแป๊บเดียวเอง แล้วก็ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ค่ะ หาลูกค้าให้ได้มากที่สุด มันจะมีอยู่หลายอย่างนะคะ ที่จะสามารถเรียกลูกค้าได้นะคะ ก็คืออันนี้ลำโพงนะคะ คือลูกค้าประจำคล้ายๆกับลูกค้าประจำเรานะคะ แล้วก็มีตัวทีวีตัวนี้นะคะ ก็คือดูโฆษณาเพื่อที่จะเหมือนโฆษณาโรงแรมเราในทีวี เพื่อให้มีคนเข้ามาในโรงแรมเราค่ะ กดดูโฆษณานะคะ เพื่อที่จะได้รับมาค่ะ ได้มาแล้วนะคะ น้องทีวีจะมีตัวนับเวลาถอยหลัง 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าที่บนหัวเขาจะมีลูกทีวี อันนี้ก็คือมาจากโฆษณานะคะ แล้วก็ตัวพลังงานนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะคลิกน้องคุกกี้เดินไปเดินมาได้นะคะ อีก 50 คนนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคูปองพิเศษอย่างพวกนี้นะคะ ทุกคนอยากใช้ก็ใช้ได้นะคะ หนูว่ามันก็ช่วยในการเรียกลูกค้าให้ได้มากขึ้น ลูกค้าเข้าดียังไง คุกกี้หล่นตามพื้นเยอะขึ้น แล้วก็ได้ทิปเยอะขึ้นนะคะ คุกกี้ก็ได้มา ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเพื่อรับเงินนะคะ เราสามารถ add เพื่อนได้นะคะ โดยการที่ไปที่ตัวไอคอนเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวบวก เขาจะแบบว่าเหมือนกับ recommend เหมือนกับ แนะนำเพื่อนมา ว่าเราควรจะ add เพื่อนที่แบบว่า เอ๊ะเรามีเทียนอยู่พันกว่า แล้วก็ควรจะมีเพื่อนอยู่พันมีเทียนพันกว่าด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ add ไปเลยได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนเขาก็จะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่เขานะคะ ซึ่งถ้าบ้านเพื่อนเราเนี่ยมีตัวนำโชคนะคะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเจอตัวนำโชคตัวสีแดงๆที่เป็นน้องหมูอะนะคะ อาจจะเจอที่บ้านเพื่อนได้ แต่ว่าบ้านตัวนี้ต้องเป็นสีเขียวนะคะ เสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ หนูก็เลยไม่ทำให้ดู ถ้าเข้าไปได้เนี่ยก็จะได้รับเงินเพิ่มไปอีกนะคะ เยอะมากด้วย แล้วก็วิธีเพิ่มเพื่อนนะคะ เราก็ใส่ชื่อเนี่ย อันเนี้ยที่เราชื่อ nickname เนี่ยที่เราตั้งไว้นะคะ ใส่ไว้เลยนะคะว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ แล้วก็หาก็จะเจอเองนะคะ วิธีเพิ่มเพื่อนนะ ข้อที่ 7 ค่ะ น้องตัวเหลืองนะคะ น้องตัวนี้จะเป็นวิญญาณพิเศษนะคะ ที่เขาจะมาตามคุกกี้นะคะ เขาจะมาตามแบบเนี้ย แล้วค่ะ ถ้าเรากดครบนะคะ น้องเขาจะร้องเพลง แล้วคุกกี้ที่เดินผ่านในวงล้อมเนี่ย ก็จะกลายเป็นลูกค้าไปหาเรานะคะ อันนี้คือข้อดีมากๆเลย สบายไม่ต้องกด มันจะไม่เสียพลังงานของ reception เราด้วยนะคะ ลูกค้าตอนนี้ 77 คนแล้วไงล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแบบนี้ด้วยนะคะของลูกค้านะคะ เพื่อจะเพิ่มเลเวล ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ก็เป็นการ สะสมนะคะ ดูโฆษณาเพื่อเปิดเมนูใหม่นะคะ คือหนูพยายามที่จะเปิดเมนูใหม่มากๆเลย เพราะว่าหนูชอบมันน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะ ก็การดูโฆษณาเราก็ชินอยู่แล้วเนอะนะคะ เป็นแบบว่าแนว tycoon แนว idle แบบนี้นะคะ ก็เล่นเกมของน้องคนนี้นะคะ แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ พอหมดแล้วเนี่ย หมดแบตเตอรี่แล้วเนี่ยน้องเขาก็จะให้เราดูโฆษณานะคะ แล้วก็สามารถได้เพิ่มมาเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีนะคะ ตรงนี้ร้านอาหารนะคะด้านหนูร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีสปาค่ะ สปาก็คือน้องแม่มดคนนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นน้ำยาในการแบบว่าแช่น้ำร้อนนะคะ ว่าจะเป็นสูตรไหน ซึ่งหนูปลดล็อกได้หลายสูตรมากๆเลย ภูมิใจมากเลยนะคะ หนูชอบอันนี้มากเลยค่ะ นะคะ เหมือนกับเป็นแบบว่าสูตร love สูตรความรักอะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมของน้องบ่อยๆนะคะ ก็จะได้รับการปลดล็อกได้มากขึ้นนะคะ ได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย ต่อไปข้อ 9 นะคะ อย่าลืมไปกดน้องหมูนำโชคนะคะ ตอนนี้นะคะมันจะมีเตือนไว้ทางซ้ายนะคะ ว่า The God of Fortune เนี่ยเขาอยู่ในโรงอาหารของเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปในโรงอาหารนะคะ ก็จะเจอน้องหมูตัวนี้นะคะ เราก็ต้องรีบคลิกเขานะคะ เขาจะให้เงินเราเยอะมากนะคะทุกคน แต่ว่าในคอมมันกดยากมากนะหนูกดในโทรศัพท์มันจะเร็วกว่านี้นะคะ นี่ได้เป็นพันๆเลย ไปแล้วประมาณนี้นะคะ ข้อ 10 ค่ะ ถ้าใครเคยเจอคุณป้าสีทองทองนะคะ ที่มาอยู่ข้างๆโรงแรมเรานะคะ ให้รีบซื้อของจากคุณป้าทุกชิ้นเลยนะทุกคน สินค้าพวกนั้นน่ะมันเป็นของหายากนะคะ ซึ่ง ที่คุณป้ามาหาที่คุณป้ามาหาเราถึงที่นะคะ เพื่อขายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ให้ซื้อเลยนะคะ นี่ตัวทองทองแบบนี้นะคะบอน Shopaholic นะคะ ก็ซื้อให้หมดทุกชิ้นเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกักนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย สวยมาก